วิธีการใช้อามิโนบราวขั้นตอนที่1สูบน้ำเข้านาให้ท่วมตอสังระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ20เซนติเมตรขั้นตอนที่2ไถพลิกหน้าดินหรือย่ำเทือกขั้นตอนที่3ใส่อามิโนบราวเฉลี่ยไล่ละ100ซีซีอามิโนบราว1ขวดบรรจุ1,000ซีซีใช้ได้ถึง10ไล่การใช้ นำอะมิโนโบลาว100ซรซีผสมน้ำ20ลิตรฉีดพ่นให้ทั่ว1ไร่หรือหยดลงแปลงพร้อมกับการไถพลิกย่ำเทือกก็ได้ขั้นตอนที่4หมักทิ้งไว้7-10วันก็จะเห็นการเปื่อยยุ่ยของฟางและตอซังมเมล็ดข้าวที่ตกลน่นตกค้างก็จะลอยขึ้นมาเปื่อยยุ่ยเป็นน้ำนมขั้นตอนที่5ตีเทือกหรือตีนาเตรียมแปลงพร้อมหวานข้าวหรือดำกล้า ฟ uhm. างย่อยไปหมดแล้วก็ย่อยสลายต่อฟางได้ดีกับที่ต้องใช้เวลามากกว่านี้ครับ oo so with เบื่อยุ Owner. ่ยหมดเลยฟางนิ่มด you so so ินดีครับฟางไม่ได้เผาปีนี้ดีไม่มีคัดเบนบกไม่มเบนบนดินดีขึ้นมากครับแล้วก็วัชพืชลดลงครับก็ยาก็บางลงแล้วก็เขาดียก็บางไปห้ไปเลย เกษตรกร,กรตัดสินใจใช้อะมิโนโบลาวประหยัดค่าย่ำเทือกไม่ต้องย่ำหลายรอบดินล่วนซุยดีตีนาง่ายประหยัดยาคุมเลนวัชพืชลดลงประหยัดปุ๋ยเพราะมีปุ๋ยธรรมชาติเพิ่มขึ้น